ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการเปรียบเทียบให้เห็นข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างห้างหุ้นส่วนจำกัดแล้วก็บริษัทจำกัดเนาะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรคร่าวๆเพื่อประกอบการตัดสินใจของผู้ที่จะทำการ จดทะเบียนบริษัทนะคะ ว่าจะเลือกทำการจดทะเบียนแบบ บริษัทจำกัด หรือว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดเนาะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร รวมทั้งความรับผิดชอบของผู้ที่เป็นหุ้นส่วน สิทธิ์ของผู้ที่เป็นหุ้นส่วน ผู้ร่วมลงทุนนะคะ ข้อที่ 1 บจก.เนาะ ผู้ถือหุ้น มากกว่าบจก.หรือว่าบริษัทจำกัดเนี่ยผู้ถือหุ้นมากกว่ามีสิทธิ์เหนือกว่า อย่างเช่น มีนายกกับนายขอร่วมกันลงทุน นายกเนี่ย ทำการ มีหุ้นในบริษัท 80 หุ้น แล้วก็นายขอเนี่ยมี 20 หุ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการ ตัดสินใจใดๆหรือว่าทำธุรกรรมใดๆ อย่างเช่นการเพิ่มทุนลดทุน การเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้น หรือว่าเอกสิทธิ์หรืออำนาจใดๆ ในการตัดสินใจ ที่จะทำธุรกรรมต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทเนี่ยนายกที่ถือหุ้น 80% ก็จะมีสิทธิ์ 80% ก็คือมีคะแนนเสียงในการที่จะ กระทำการแก้ไข ต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทเนี่ย 80% ส่วนนายขอก็จะมี สิทธิ์ ในการที่จะตัดสินใจหรือว่า ลงคะแนนเสียงแค่ 20% เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอำนาจการตัดสินใจต่างๆ ก็จะขึ้นอยู่กับที่ นายกเพราะว่านายกมีหุ้นเยอะกว่า สรุปง่ายๆคือว่าบจก.หรือบริษัทจำกัดเนี่ยใครมีหุ้นมากกว่ามีอำนาจเยอะกว่าในการตัดสินใจนั่นเองนะคะ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบในหนี้ของบริษัทจำกัดเยอะกว่าด้วยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขหรือข้อตกลงด้วย เพราะว่าบางบริษัทก็จะมีดีเทลรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่น ผู้ถือหุ้น 80% นายกถือหุ้น 80% นายขอ